เพลงนี้เป็นที่หนึ่งมาแรงกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
เอาฝากไว้นำในเด้อซื้อเพลง
สั่งผสม
ตามผสมน้องหักค่ะ อ้าวขอฝากเพลงใหม่ล่าสุดสร้างผสมน้องฮักจ้าที่ลอง featuring กับลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิงจ้า ขอเสียงพี่น้องอยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่หน้าห้าง ความมาลันตุ่มเรื่องเดียว ฟังมาพอพอ ดังแต่ท้องมา หากอายหลายสิได้น้อง นำเรื่องนี้จบตรงผู้หักแท้ ที่แพ้ โอ้ ให้หัวใจเธอเดิน อายบ่เบิดน้องหักเจ้า แล้วตอนพ่อ ผู้เหตุน้ำ เอ้ย บ่น้อง
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งมาแรงกับซิงเกิลของเราเพลงนี้ครับ สารผสมดอกครับ
น้องยืนน้ำตาไหล อายสั่งน้องยืนน้ำตาไหลหลงรักพี่เลยให้สุดหัวใจเจ้าหวันไหวหวันไหวจะลืมนา ทางข้างเอากะบ่อายเจ็บลมหายเป็นสองใจสองน้องเป็นสาวชาวนาตามลมตรงฟ้าลมคาลมผู้หลอก เจ้าพี่น้องเจ้า พี่พ่อทองเดินพวงอายกันมาทอดคำสัญญาอายว่าว่า ให้หัวใจอายรักเลยจากกันถึงตะวันสันสร้างให้มันมีกัน อย่างหน้าหน่อยว่าส่งคนแกเราเนี่ย อย่างหน้าหน่อยว่าส่งคนแกเราเนี่ยไปผู้ต้องที่ต้องมามาที่ต้องเลยเมื่อใดผู้ละ คือจังกะว่าส่งทงกับพระทางเขาบ่งามพอพวกเบาที่ใช่ แค่เท่านั้น เขาจะบอกอีน้องกับพ่อสำเร็จที่ได้ รอดเราเดียวได้น้องน้องว่าใครเปล่าใช่ไม่รอ น้องหักเจ้าหลายๆในว่าหัวใจสาวนาคนซื้อ อายคิดฮอดแน่เด้อว่าแต่เด้อเธอนับมันหินมือตื้อ วันตายละปล่อยมือ วันตายละปล่อยมือ น้องตา น้อง จืออยู่บ่หัวใจ ทุ่มเทกับเขาคักหลายคนมาเห็นก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจังจังเหมือนลำพังกลางใจ น้ำตาไหล ลุโตนเจ้าของ ก็ได้เป็นผู้ แฟนก็เป็นแฟนมัน สู้ก็เป็นสู้มัน น้องเด็กแค่แฟนเก่า น้องกับใจเขาตอนเศร้า ที่น่ารักเรา อะไร ไฟวังวังยังเขาสาพีไฟวังวังยังเขาสาพีอีกตั้งปีแล้วอายแล้วอายหมอน้องจังสิลืมคอยสุดเมืองก็ย้อนว่าซื้อเอาตายเขาเลยย้อนหัวใจทิมโลกรอกันซอย ต้องแล้วเรียนแบบจำจำต้องเอาละน้อยตอนนี้ก็พอแล้วจ้า ละไม่มัน จำจำก็คน ระวังกับเว ระวังกับเว ไว้เด้อ ร่างกายน้อยฟองจ้า ขอเสียงคนโสดอยู่ข้างหลังนะคะ เอาแต่น้อย ผู้หญิงนี่ก็พอภาษา ที่เริ่มต้นที่การเตยลากระยานนะไหลออกจากวง ถ้าบ่แม่นชาติโต ที่ว่าต้องมาถือมาเยือนน้อง มลังหากะลุนจะโตมาโก แต่ที่วงนางเอกหมอ สาวหมอลำคนนักโอ้นักจำ วันนี้เจ้าต่อน้ำตาไหล คือโหดแท้ ตายแล้วจะได้ไปรำว่าสาวหมอลำ บนเว โอ้ เด ตัวกันหักเทียนอนตลอดแสดงน้องอยู่เพียงจบแล้วไป เป็นลำสาวหมอลำหาเจ้าขับเต้นกินหากิน สุดท้ายต้องน้ำตาลินที่อายมาเสียบอกคนผู้ ใจ ตายแท้ สัญญาที่บอกมา ไม่ไม่เหยียบใจหมอลำถ้าเจ้าคนไม่ไม่เหยียบใจหมอลำ ตามพร้อมกันนะค่ะ ก่อนหวานหวานผู้สาวก่อนหวานหวาน ขอเสียงทีมงานน้องนวลดังๆนะจ๊ะ สาวหมอลำชำนาญออกอาการ ดังสีโจโดน้ำตาหน่อยน้ำลำเป็นกันคำโพดคือหัวทักแท้จังเป็นอายตอแหลแหล่แต่ที่ดังตัวสาวหมอลำก็ยังจำบนเวที โอ้ ตัวกันคักแน่นอนสลับแลแน่แน่นอนแท้ แล้วไป เราสาวหมอลำ ทำมาเต้นกินรำ ต้องน้ำตาดิน อาย บอกคนพูดไป ลายยังแท้ สัญญาที่บอกมา ไม่ยอมใจผู้สาวคนไม่มาเปลี่ยนใจหมอลำผู้สาวคนไม่มาเปลี่ยนใจหมอ ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมาลักเทือนี้น้องสนวันไป เชื่อว่าได้บทว่าการแสดงมันเจ็บแห้งจู่ๆทุกใจ มาใจตกมา เออ เออ ตก เสียงปรบมือให้พี่ Jintara เลยจ้า ผู้ใดเป็น เอฟ ซี พี่จินส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า เอฟ ซี อีหลานะจ้า
ว้าวพี่หลาพี่ cheer up ดีเลย
สุดยอดพี่ Jintara กับน้อง้พี่
โอ
Jintara กับน้องกินตลอดนอนตลาด
เอียงก็บอก
อย่า
เก่งมากเลย
อย่าอย่ามาลูก
เก่งมากเก่งมากลูกสาวลาเก่งมากนะคะ ลองเพลงพี่จินได้สุดยอดตบมือดังๆให้น้องอุ๋งอิงแน
ขอบคุณค่ะ
่ ค่ะได้รับได้รับเกียรติอย่างมากเลยป้า
สุดยอดครับ ต้องขอบคุณพี่จินน้ำนะครับว่าเราเป็นเกียรติบนเวทีสาวน้อยแม่สร้างความสุขให้เอฟซีสาวน้อยแพงเลย
ค่ะ
ครับ
ไปเห็นอย่างมากไปเรียนสาวมากที่เสียงแหบนะ
โอ้ยเสียงแหบเวลาไปนอนเลยยังบอกเรียงกันผู้เสียผู้สาวกันมีผู้บ่าวอันนั้นนี่ก็โอ้ยมันถ้ากระแสเลยของเจ้าอะไร
ว้า
เออ
แม่นบอกลูกหล่ะพ่อเพิ่นไปเห็นอย่างมากเพิ่นคือไปไกลๆละล่ะเมื่อย
จ้า พ่อโจมันเฮ็ดงานหลายจ้า
เนี่ย
ไปไทยเอ็มวีเพลงใหม่น้ำเพลินเนี่ยละบางเว้นเนี่ยครับ
เหรอ
มืออื่นกับไปไทยพี่โบโจมืออื่นวันที่สองนะครับออนแอร์ผลงานเพลง
ป้า เพชร
หักน้องในสองเมา
เอาว่าที่นี่สิบพากันเศร้ามีแห้งเลยทีเดียวสิบรับบ่ท่านเลยวันพอ
ป้า เดี๋ยวว่าเป็นตัวอย่างที่หนึ่งของตัวเข้าไปเถอะล่ะค่ะ
บอกกายแย่งหรอก
ซื้อซื้อแม่อย่างค่ะอาจารย์
หักน้องในสองเมา
เพลงของพี่แดงจิตรกรนะมาเห็นไหม
เนี่ยผู้ลงคนเตรียมกดเดี๋ยวนี้
อ่ะจะได้จะได้กับฝากพี่น้องไว้เด้อมีการมีงานปีนะฮะวันเพ็ญเดือนสาม
ครับ
ติดงานแล้ววงใหญ่นะครับฝากไว้นะเด้อกับอีกวงหนึ่งนะครับที่เราจะทำขึ้นใหม่ระบบแสงสีเสียงคือเก่าเหมือนเดิมนะครับโดยการพัฒนาของบอสโจร่วมกับเฮียหน่อยนะครับกับงานกับวงสองก็คือ
แม่ ปีนากระซิบหมอลำอีกหนึ่งวงให้ใจแบรนด์ของสารแพงคือกันซื้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากพี่น้องพอวงนี้ติดแล้วปีนี้ปีหน้าไปเรียนมอได้พระทางว่าสีจางต่อแต่ว่าจางต่อไปมันติดแล้ว
เอาน้อย งานมันเต็มแล้วเนาะอ่ะฝากเพลงนะครับทั้งสองสาวมาที่นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้ดีใจหลายๆที่มาเยี่ยมพี่น้องชาวกลุ่มเพราะว่าบ่ใครได้มีโอกาสมาคืนวงใหญ่ของเพิ่นตื่นเต้นนะคะเจ้านายใหญ่เพิ่นให้เกียรติขอบคุณกำลังใจสุขุสุคนที่บ่ลืมบ่ถิ่มบ่ป่านะคะกะบางอันที่เฮ็ดถือใจบ่ถือใจขอกราบประทานไทยเด้อสุขุสุคน ค่ะยาย ค่ะอันเจ้านายเหลือ คือว่าให้หนูร้องสองเพลงคือให้หนูร้องหลายเพลง
สุดยอดโดยมาพ่อพี่พ่อน้อง
ค่ะมามาจะสองทุ่มพุ่นเพราะนั้นรถเพิ่นติดแหมมันจะได้เข้ามา
เนาะ พูดนะเพื่อนพี่น้องยังไม่ยังเศร้าเอาอีกแม่ไปกินเอาอีกแม่พนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะพี่ชินเนาะ
เพราะว่าทีมงานเพิ่นเหลืออีกยาย
ผู้ใดสิเยอะกันสอดแจ้งเนี่ย
ค่ะเอาซ้ำนี่แหละเนาะเพราะว่าเงินกันหลายหลายกับเอาบ่เบิดเด้ สงสัยสงสัยอีหลาสิรับต่อหรอแม่นบอก ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเจ้านายใหญ่บอโจนะคะที่เพิ่น ทุ่มเทให้กับผลงานเพลงใหม่ของพี่จินและก็น้องอุ๋งอิงซื้อเพลงว่าสร้างบทสมน้องฮักนะคะก็ขอบคุณติดติดที่หนึ่งแน่อยู่
ตามสมน้องครับ หนึ่งมาแรงหนึ่งวันหนึ่งล้านกว่าวิว
ค่ะถ้าเป็นพวกนี้ทีมงานสาวหน่อยเดี๋ยวพี่สิเป็นยังไง
แฟนๆเพิ่นนะครับอ่ะ
ขอบคุณฝากฝากไว้ในเด้อพี่น้องที่ทั้งบ้านน้ำกันแล้วกันแฟนเพลงของพี่จินแล้วก็แฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพลงน้องอุ๋งอิงแล้วก็สุภูสุขคนนะคะขอบคุณขอบคุณที่เพิ่นให้เกียรติในมื้อนี้เอาซ้ำนี่สักวันนะคะเที่ยวนา
ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับ
จะได้ให้
มากันไหมน้องเย่เนาะ
ค่ะเที่ยวนาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมารับใส่ใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้มันเดิกแล้วพี่น้องเพิ่นสิได้ล่ำเรื่อง
นั่นครับเสียงปรบมือให้จินตหรา พูนลาภครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาจ๊วดจ๊าดฟาดบึ้มต่อเลยครับ